แค่ในบ้านเพื่อนตรงนี้โรคนันครับเริ่มเปิดได้มาเหมือนกันต้องรอดู fight นี้ว่าจะจบลงอย่างไรลาเต้แอบเนียนด้านหลังและโรคนันสามารถเปิดโยชิมิบุรีได้ครับเมื่อแบบนี้เกิด้ขึ้นแล้วลาเต้น่าจะสามารถอ้อมมาด้านหลังได้ไม่ยากนักโผล่ขึ้นมาแล้วรูดต่อได้มาเป็นเจมส์ซานารักก็เหลือคนสุดท้ายคนเดียว50
โอ โอ้
เกมครับ
ใช่ครับรอบนี้เนี่ยเริ่มต้นเนี่ยจากบริเวณทางด้านซ้ายบนหน่อยนะนี่ฮะจากบริเวณซากี้ครับมุ่งหน้าลงสู่ทางด้านขวาล่างจบที่บริเวณเมืองโนโวเลฟโนเย่ครับผ่านบริเวณจอร์จโพนะฮะ กัดก้ายครับโพชินกินะก็เกาะด้านล่างนั่นเอง
ใช่ครับ อัปเดตกันสักนิดนึงละกันสำหรับคะแนนใน map อีแรงเกลอีแรงเกลนี่เล่นไปเยอะแล้วเหมือนกันนะเอรีนาทำไปทั้งหมด 31 แต้ม
ถูกต้อง
นะครับผมนี่คือ placement point อย่างเดียวนะไม่นับ kill นะครับผมถ้านับ
ใช่
kill นี่พุ่งไปไกลแน่นอนนะครับอันดับ
โอ้โหเยอะเลย
2 ตามมาเป็นชาร์เปอร์ครับ 29 แต้มครับผม MS ชลบุรีได้ไป 24 Vampire Esport ได้ไป 17 แล้วก็ MadeinThailand ได้ไป 16 ครับ
ถูกต้องแล้วครับในรอบนี้ฮะเครื่องบินครับลายกลางๆเลยฮะแต่ละทีมก็น่าจะกระจายตัวกันไปได้ตามเมืองที่ตัวเองซ้อมกันมานะ
ใช่ครับ
ก็ต้องดูแล้วฮะว่าวงเนี่ยจะออกมาเป็นแบบไหนในเกมแรกคิดว่าไปไหนว
อ่ะ เฮ้ยบินลงล่างอย่างนี้ทิมล่างอีกรอบหนึ่งเลยผมชอบด้านล่าง
งล่างเลยใช่ไหมเกาะล่างเลยเหรอ ใช่ไหม
ใช่
เป็นไปได้นะผมว่าน่าจะเข้าสักเขาสันกระดูกไปอะ ตรงที่บริเวณแวมไพร์สปอร์ตกับทางด้านอีทูนาอยู่
จุดนั้นก็น่าสนใจเหมือนกัน
เป็นไปได้ จริง
ยังไม่เห็นขึ้นไปจบด้านบนสักเท่าไหร่นะครับผมแต่ด้านล่างเนี่ยเห็นไปแล้ว
ใช่ ใช่ฮะ
ประมาณนี้มาเกมแรกก็ลงเลย
เอาเลยฮะมารอลุ้นเลยดีกว่าฮะว่าจะเป็นแบบไหนแล้วไปล่างซะ
ฟับนั่นไง
โอ้โหแล้วคือมันก้ำกึ่งไงคาบลูกคาบดอกแบบนี้
เฮ้ยผมยังแทงว่าลงล่างอยู่ <laughs> เป็นไปได้นะ
ในมือเขาสามารถสร้างภาพขึ้นมาได้ฮะต้องดูแล้วฮะว่าลูกซองกระบอกนี้จะเปลี่ยนหรือเปล่าก่อนที่จะเข้าสู่วงเฟสที่2แล้วบากาลิกเดินขึ้นมาเด็กดื้อต้องโดนอะไรนะแล้วโดนไป 2 คนเลยโอ้หายซ่าแล้วยิงไป3คน
เฮ้ย โป๊ะ เอ้ยโอ้ย ไอ้สามเฮ้ย
what โอ้ยเดี๋ยวนะ
เอาละครับผมเฮ้ยเอาโอ
เฮ้ยเอาแล้วเดินขึ้นมาถ่ายโอ้โห้
ย
เกือบได้4ฮะแต่ว่าไปติดซ้ำอยู่เมื่อสักครู่ดีฮะปิดคิวกันไปก่อนครับได้ไปอีก1คิวจากด้านโอทูสเกิร์ตครับสำหรับด้าน47เกมมิ่งฮะแต่ก็ต้องวนกันต่อเพราะว่าแวมไพร์เนี่ยขวางอยู่ด้านหน้าแต่ว่าเขายังคงติดแงกอยู่กับทางด้านออบิทอีสปอร์ตโอ้ยังไงต่อแล้วปีเตอร์แมนนะไปน็อกที่ด้านแชมป์ตินโยได้อูดิโอพยายามปาระเบิดเข้ามาในบ้านเหมือนกันแต่ยังไม่น็อกโอปอน
เอ้ย โอ้โหและแบบนี้เพื่อนแจ้งแล้วครับขึ้นมาเคลียร์เอาคะแนนคิวมาแน่นอนครับผมระเบิดจะสามารถเข้ามาสวนกลับได้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจด้านหนึ่ง jacob ก็สามารถไปยิงอิงล้มได้เหมือนกันครับ
ใช่แล้วฮะไม่แน่ใจว่าจะเข้าตีบ้านเลยหรือเปล่านะสำหรับทางด้าน YTS นะฮะแต่ตรงนี้บ้านผมที่ด้านปีเตอร์แมนนะ ต้องไหลเข้ามารวมและจังหวะเข้ามารวมกับเพื่อนเรียวจุกบอกไหนมานี่สิขอเน้นๆตรงๆแล้วลงรถมาอุ้ยแต่ว่าลงอีกฝั่งปีเตอร์แมนนั่งหัวริมๆโดนทิ่มไปหนึ่งทีจากเรียวจุกแล้วน็อกไปแล้วถือระเบิดนะปาเก็บซ้ำได้เลยหรือเปล่าสำหรับทางด้านเรียวจุก
ส เปรย์ เอ้ยยัง เอ้ย โดน โอ้โหเศร้าไปเลยฮะจะเข้ามาช่วยเพื่อนนะแต่ว่าเขามีมุมที่ค่อนข้างสวยงามอยู่เหมือนกันไม่ได้มีแค่ในบ้านเพื่อนตรงนี้โรคนันครับเริ่มเปิดได้มาเหมือนกันได้มาอีกหนึ่งคนนะครับหลังจากที่อิงไหลตายไปครับโรคนันรีบปีนเข้าด้านในมายังไม่ซ้ำนะขอดูให้ชัวร์ก่อนแล้วก็ปักยาครับเอาสิแบบนี้ถือว่ามีกล้องวงจรปิดของดีดีเย่คอยแจ้งเพื่อนอยู่เพื่อนจะเข้ามายังไงเคมิสตรีเลือกที่จะหนี
ใช่แล้วฮะ โอ้เอาเลยครับทางด้านโรนสไมล์ครับเมื่อสักครู่นี้น่าจะได้ยินเสียงวิ่งแล้วแหละแล้วน่าจะช่วยยากครับทำให้ทางด้านเอบาเจสครับได้บ้านหลังนี้พี่โรเดี๋ยวเดี๋ยวนะเพื่อนนะโอ้ดุดันอะไรขนาดนั้นแต่ว่าเป็นทางด้านโยชิมิบุรีครับที่ยิงมาจากทางด้านบนนะปิดทางด้านดีเอสปอร์ตออกจากเกมไปจบในอันดับที่15เลย
เอ้ย โอ้โหพมุดบอกว่าดูมานานแล้วจริงๆนะตรงนี้เสียงดังไม่พักเลยฮะขอมาเอาสักคิวหนึ่งแล้วกันคือเขาวิ่งออกมาแล้วมันโล่งสำหรับด้านหลังพอดีนะ
จริงฮะ ใช่ครับ ตรงนี้เขาอยู่เป็น high ground ไงมองเห็นด้านล่างที่ military base หมดเลยนะฮะ
ใช่ครับผมส่วนตรงนี้ครับ
โอ้
out of play zone แล้วฮะตรงนี้
นี่แหละฮะ
บูโซนไปนานแล้วครับ
เพื่อนกันจนวันตายฮะตรงนี้ <laughs> ไม่ไปไหนอะแกไม่ไปฉันก็ไม่ไปฮะตรงนี้สำหรับทางด้านแวมไพร์สปอร์ตครับกับออบิทอีสปอร์ต
โอ้โหโอปอนยังคงอยู่ชั้น2เรื่อยๆเลยนะ
ถูกต้องฮะ
แล้ววงยังคงลงน้ำอีกไหมกลับมาแล้วกลับมาแล้วครับพื้นที่มีแทบจะเท่าเดิมเลยตัดฝั่งด้านบนออกไปแล้วก็ด้านขวาริมขวานิดหน่อยนะครับในวงนี้เคลื่อนไม่ไกล
ถูกต้องฮะ ใช่ครับ ไกลๆเขานี่คือเพชรด้านเอเมชลบุรีโอ้โหแล้วยิงกดจอแจ๊จอแจ๊มาจากจ๊อบแจ๊บยังไงต่อซิกแซกบอกขอเลี้ยวหนีหน่อยโอ้โหมันมาจ๊อบแจ๊บซิกแซกอะไรตรงนี้เอาแล้วซิกแซกบอกขับรถยึกยักโอนไปออกไม่ได้ทีละเจสปาร์เกอร์ฮะเก็บทางด้านพอจากเกมไปแล้วลาเต้ไปทางด้านชอปเปอร์ได้ด้วย
เอ้ย โอ้โห ชาร์เปอร์วนรถกลับไปได้เรียบร้อยนะครับหลังจากที่ smoke บังไว้ครับตรงนี้ชอปเปอร์ถูกซ้ำไปโดยปอเชสขโมย kill ไปให้กับทางชาร์เปอร์
โอ้แล้ววงฮะใน phase ที่4ครับอัปเดตมา
แวบ
บีไปหานี่นะฮะบ้านของเพอร์มูนสปอร์ตครับทางด้าน Attack All Round นี่ก็รอรับทางด้านจีสปอร์ตอยู่บริเวณขอบวงเลยจังหวะ move ที่ต้องขึ้นรถขับเข้ามาจะรับเต็มหรือเปล่าแล้วเจคอบครับไปทางด้าน
เอา
ล็อกกี้จีมได้ด้วย
ร็อกกี้จิมอะโอ้ยตรงนี้ฮะเข้ามา2คนโดนไปฮะแจ็คโรเจเยอร์จัดให้ครับเมจิกเข้ายากเหมือนกันนะหลังจากติดด้านนอกมานานนะครับผมผ่านพ้นมาได้ด้านหน้ายังมีรอรับอีกครับทั้งสองถูกซ้ำจากเกมไปครับและเพชรเรดเลื่อนเหลือน้อยมากและวงแรงมากด้วยครับ
ใช่แล้วนะฮะแล้วน่าจะเข้าวงยากเลยครับเพราะว่ามีทางด้านเจเยอร์นะทิ้งไปที่บริเวณนอกวงนะแล้วเรียบร้อยครับผมทางด้านโอปอนครับทนพิษบาดแผลไม่ไหวฮะแวมไพร์สปอร์ตจบไปในอันดับที่12
จริงๆแผลอาจจะไม่หนักมากนะแต่วงฟ้านี่ช็อตหนักเหลือเกินวงเฟส4นะ
จริง ใช่ฮะ โอ้โห
โอ้อยู่ทนมานานครับก็ถือว่าอยู่มาได้นานจริงๆแต่ไม่ได้คะแนนอันดับ placement point ครับด้านหลังตรงนี้เจสปาร์เกอร์เคาะไปอาตมาโดนฟรีเฮ้ยแต่ว่ายังไงยังคงโยกซ้ายโยกขวาแล้วหลบหลังต้นไม้ได้ทันนะ
โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้โห โอ้แต่มาผิวจัดฮะเมื่อสักครู่นี้แล้วโปโดนไปนี่ฮะผิวไม่ไหวตรงนี้ยิงอาตมาน็อกไปก่อนด้านโรนัสไมล์ผมไปได้ด้านปอเชสเหมือนกันด้านนี้เจสปาร์เกอร์พยายามที่จะมองหาอยู่ที่
<laughs> เอา
KM9 ที่ไหนครับไปน็อกทางด้านกรูมได้ด้วยบริเวณขอบวงทางด้านบน
โอ้โหตรงนี้ฮะทุกทางเหมือนกันครับเพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างโล่งนะสำหรับช่วงนี้กระเดียนครับยิงซ้ำไปเป็นคิวของทางสอสมพงศ์ครับต้องขอบคุณทางเอรีนาจริงๆนะที่ยิงไล่เขาไปอยู่ฝั่งนั้น
ใช่ ถูกต้องแล้วฮะ
<laughs>
<laughs> เอาผมทางด้านแท็กออลราวครับเกมนี้ไม่สวยเหมือนกันฮะ
แต่ว่าทิ้งเวลาไปนานแล้วเหมือนกันครับก็เลยขอหยุดยิงก่อนครับเจสปาร์เกอร์ครับพยายามที่จะยิงเคาะสวนอยู่อีทูนายิงสวนกลับมาเหมือนกันมันมีเจ็บๆนะจากเนียบตี้จะกลับไปยิงได้มาเป็นปอเชสครับได้แค่น็อกหัวลงไปครับแต่ยังไม่ได้มาซ้ำจอบแจ๊บเห็นดังนั้นขึ้นมายิงชาร์เปอร์ต่อเลยครับ
เอาทางด้านทูเกซี่ครับปิดงานด้านเลกาซี่ออกไป เอเมชบุรีครับในรอบนี้ต้อง fight กันกับทางด้านชาร์เปอร์สปอร์ตครับแล้วเหมือนจะค่อยๆไหลลงมาเนี่ยด้านล่างกันสำหรับทางด้านสควีตแล้วทางด้านที่แม็กโซนัสมองเห็นด้านหน้าถือ
เฮ้ย
frag grenade โยนสวนกันไปแล้วมีใครโดนหรือเปล่าเนี่ยตัดสินใจถอยมาได้โอ้โหแล้วโดนยิงกดมาจากด้านล็อกกี้จิมกับทางด้านเจคอบแล้วกำลังจะสลายหายไปกลายเป็นผุนผงยังไงต่อแม็กโซนัสแม็กโซนัสโอ้โห
เอ้ยหลัง เอ้ย เอ้ย อุ้ย
โดน
คือแบบว่าสโมกปุ๊บเดินหักกลับเลยอะให้เขายิงไล่ขึ้นด้านบนไปแทนนะก็เลยไปโดนกระสุนครับสกีตไปยิงได้มาเป็นซิกแซกเอาละครับสกีตแอบย่องเนียนมาได้แล้วหนึ่งแล้วเหลืออีก2ข้างหน้าแม็กโซนัทโดนปาดต่อแล้วกระสุนเข้าหัวแต่ยังไงได้มาอีกหนึ่งด้วยครับผมโอ้โหแต่ว่าเป็นเจคับนะที่ยิงกันด้านหลังมาโยชิมิรีครับยิงบริออสร่วงลงไปครับแล้วทั้ง3มาถูกซ้ำจากเกมครับ
จริง โอ้โอ้ โห โอ้ตองเคบอกว่ามันไม่ง่ายขนาดนั้นนะถึงแม้ว่าฉันจะเหลือคนเดียวก็ตามแต่จะคิดบอกว่าไหนขอลองหน่อยสิขอลองชิมหน่อยว่าจริงหรือเปล่าแล้วขึ้นมาปาดด้านหน้าตองเคบอกว่ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเอาละฮะจะเดินมาไล่เก็บอีกหนึ่งคนแล้วขึ้นมานี่ถ้าจ๊อบแจ๊บปิดงานให้ส่งตองเคสนามไปชาร์เปอร์สปอร์ตจบไปในอันดับที่11เลย
โอ้ย โอ้โห อ้าวโห แต่ MS ชลบุรีก็ลำบากอยู่เหมือนกันครับโดนขอมาเรื่อยๆครับดูจากเลือดที่เหลือน้อยแล้วเอาละสิจะวิ่งต่อได้หรือเปล่าครับอีกด้านหนึ่งเป็นเจคอบครับยิงซ้ำสกีออกจากเกมไปนะครับส่วนสมพงษ์ครับวิ่งชิดขึ้นมาเอาละสิตรงนี้หยอดแสงก่อนหนึ่งลูกแสงทำงานปุ๊บโผล่ขึ้นมาเผื่อเขาจะหน้าขาวแต่ว่ามีสวนกลับมา
โอ้ย โอ้โห
JKR อดยิงต้องถอยกลับมาพร้อมกับเลือดที่เหลือน้อยครับด้านหลังโชแกซี่พยายามปาระเบิดกลับมาค้ำแล้วยังไงด้านบนมีอีกหนึ่งคนเป็นเจมส์ซ่าน่ารักยิงกดมากระเดียนล้มลงครับ
แล้วอุ้ย โอ้ โห ไม่รู้จะหันเป้าไปตรงไหนครับผมสำหรับทางด้านสอนพงศ์อีสปอร์ตครับเอาเลยฮะเขาตั้งเป้ายิงจากหลายมุมเหลือเกินโลนัสไมล์มาทางด้านร็อกกี้ทีมได้ทูเกซี่พยายามเก็บซาแล้วปิดคิวไปได้ได้จากการปิดได้เกเรียนออกไปแล้วเรียบร้อยผมสอนพงศ์อีสปอร์ตครับตกลงไปในอันดับที่9ฮะ
โอ้โหเป็นระเบิดของโอมเองนะครับผมเชียร์ในเกมแรกนะ
ใช่ฮะ
<laughs> สำหรับผม
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวไปลุ้นเพิ่มมูดของคุณกันต่อนะครับแจนคูรอฟครับผมพยายามที่จะเดินไล่ขอบมาซึ่งมีเพชรเรดแต่ว่ายังไปไม่ทันถึงเลยครับลาเต้ยิงเคาะไกลมาแล้วครับฉะนั้นทาง Attack All Round พยายามที่จะยึดโซนบนกลับไปอยู่ที่เดิมครับ
ถูกต้องแล้วฮะในรอบนี้ครับวงหนีบีบหนีบ้านนะของด้านฮูริสปอร์ตออกมาบ้างแล้วตรงนี้แล้วยิงกดไปเรียบร้อยผมด้านเจมส์ซ่าน่ารักครับปิดจ็อบแจ๊บออกจากเกมไปเอลชบุรีจบลงไปในอันดับที่6ครับตอนนี้โอ้ทุกทีมนี่คือต้องเดินเข้าวงหมดแล้วครับ
ยังไงเดินทางไหนดี E Arena เป็นคนที่อยู่ติดขอบหมดทั้ง 4 ด้วยนะครับผมสำหรับทีม E Arena ครับจะไปหา Attack All Round หรือเปล่าเหมือน KM ไหนนายอยากจะสนใจ
ใช่ฮะเพราะว่าทางที่เขาต้องเข้าวงเนี่ยก็คือต้องชนกันแน่นอนนะสำหรับทางด้านเออาร์นาแล้วก็ทางด้านแท็กออลราวครับ เอาแล้วน่าสนใจทางด้านเพรเดตนี่ก็ถือว่าทำได้ดีมากแล้วนะยังลากตัวเองนะหนีจากทางด้านแท็กออลราวเนี่ยมาอยู่ใกล้วงได้แต่ว่าดักแมนก็แอบสงสัยอยู่นิดๆเหมือนกันนะเมื่อสักครู่นี้ว่ามีใครนอนอยู่หลังหินหรือเปล่า
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาละอย่าสงสัยจนเกินไปแล้วกันรักแมนเลยวิ่งกลับครับผมไปรวมตัวใกล้ๆกับเพื่อนเผื่อมีอะไรเกิดขึ้นมาจะได้สามารถไหวตัวทันได้แต่เหมือนว่ายังคงวิ่งกลับไปดูอีกรอบหนึ่งครับเกมในนายสามารถเปิดหัวแจงกรอบน็อกลงได้นะครับอามาซิอีรีนาตอนแรกที่บอกว่าอยากจะสนใจทาง AA น็อกได้หนึ่งแล้วทำไงต่อ
อุ้ย โอ้โหแล้วลาเต้เห็นแล้วครับผมว่าเพรสเดตอยู่ตรงนี้ฮะแล้วดักแมนถือ grenade ลูกนี้คัดมาเน้นๆโยนไป
เฮ้ย
ยังไงลูกนี้เต็มข้อหรือเปล่าแล้วกิ้งตกมาด้านหน้าของหินโอ้ยไม่ถึงขาดไปนิดหนึ่ง
โอ้ย เอาล่ะกลุ่มครับผมมารอรับไว้ด้วยเลือดหนึ่งแต่ว่าสามารถยิงเจสปาร์เกอร์หล่นลงไปได้ก่อนครับผมมีมาต่อด้านหลังซีซี่สามารถยิงสวนให้ครับส่วนเคมไนนายระเบิดโดนแซฟนิกเอาโดนเพื่อนกันเอง
ถูกแล้วครับนี้หูแล้วแยกกัน2ไฟด้วยครับผมที่ด้านดักแมนครับผมปิดเพชรเรดออกจากเกมไปเมจีสปอร์ตครับตกลงไปในอันดับที่5ตอนนี้เหลือ4ทีมสุดท้ายเวลาลงนัดสมายผมเกมด้านทวิตซี่ออกจากเกมแล้วแจงคูลอฟครับไปน็อกทางด้านเกมนาที่นายได้ตอนนี้แยกเป็น2ไฟแบบชัดเจนครับผมระหว่างแท็กออลราวกับทางด้านเกรน่าและอีกฝั่ง jacob ทางด้าน JKR ได้ซิซี่ทางด้านเจคูลอฟอยู่ที่บุรีน้องด้าน jacob ครับแต่เจคูลอฟครับปิดงานด้านเคมนาที่นายกับซิซี่เก็บทางด้านเจคูลอฟคืนไปเหมือนกันเอาแล้วตรงนี้ jacob น็อกอยู่ฮะแต่ว่าน่าจะชุบกันได้นะสำหรับด้าน MiTH
ใช่ครับ reset เลือด reset ยากันก่อนครับและ MiTH มาสนใจด้านหลังของทาง Attack All Round ครับผมแวะมารอดูเอ้ยดักแมนหันไปเห็นแต่ว่าไม่สามารถยิงได้เป็นเจเยอร์ที่สามารถปิดซีซี่ไปได้ก่อนนะครับดักแมนเลยหันลงมายิงด้านล่างต่อแทนครับพยายามเคาะไปและยังไม่ได้
โอ้
damage ครับ
ใช่แล้วครับฮะเข้ามาทักทายกันสักนิดหนึ่งฮะก็ตัดสินใจเดินกลับเลยครับสำหรับทางด้านดักแมนฮะมาสร้างความปั่นป่วนไว้ให้กับทางด้านแท็กออลราวนี้มีไปแล้ว5 kill ครับเสียเพียงแค่แจ็คล็อกไปคนเดียวเท่านั้นครับ 4-3-3 นะสำหรับ3ทีมสุดท้ายครับผมใครจะได้ไก่ในเกมแรกไป
Made in Thailand มีจำนวนผู้เล่นเยอะสุดนะครับ แต่ว่าน่าจะต้อง fight กับ Purple Mood ก่อนเลยครับ ถ้าที่ดูล้อมกันเอาไว้ขนาดนี้ Attack All Around อาจจะมีสิทธิ์ที่มาปิดได้เหมือนกันครับ ต้องรอดู fight นี้ว่าจะจบลงอย่างไร ลาเต้แอบเนียนด้านหลังและโรกนันสามารถเปิดโยชิมิบุรีได้ครับ เมื่อแบบนี้เกิด้ขึ้นแล้วลาเต้น่าจะสามารถอ้อมมาด้านหลังได้ไม่ยากนักโผล่ขึ้นมาแล้วรูดต่อได้มาเป็นเจมส์ซานารักก็เหลือคนสุดท้ายคนเดียว
โอ โอ้
Purple Mood จะโดนรวบเก็บหมดเลยหรือเปล่าในตอนนี้ครับผม JKR พยายามยิงสวนลาเต้ไปลาเต้นอนหลบครับผมเจคอบมายิงเสริมแต่ลาเต้โดนยิงกดล้นลงไปก่อนครับ
โอ้เอาเลยฮะด้านนี้เจคาค่อยๆมุดมาเหมือนกันและด้านหน้า jacob มารอเนียนอยู่อุ้ยแล้วจังหวะชักแม็กถ้าเกิดเขาเดินออกมายิงนี่มีปัญหาเหมือนกันยังไงกันต่อดี jacob โอ้แต่ว่าไม่เหมือนจะไม่มี
เฮ้ย
grenade กับทางด้านโมโลทอฟแล้วครับจะสุ่มๆไปสักหน่อยไหมตรงนี้ยิงกดๆไปไหม
เอ้ย อุ้ย
อุ้ยแล้วมีระเบิดพอดีบอกเลยว่าอิ่มอร่อยแบบเต็มข้อตรงนี้หายหนึ่งหรือเปล่าแล้วยิงกดไปแล้วเรียบร้อยเลยครับปิดทางด้านเพอร์บูสปอร์ตจบสนามไปในอันดับที่3
สองเลย โอ้ ถือว่าตัดสินใจดีครับ วิ่งไปเอาระเบิดจากลาเต้มาก่อนนะครับโรกนันพยายามเคาะต่ออดักแมนสเปรย์ได้มาเป็นเจม
ถูกฮะ
เฮ้ย แบบนี้ 3-2 มีสิทธิ์อยู่ครับ มาดูกันว่าจะปลดล็อกไก่หรือเปล่า Made in Thailand รอบนี้มา 9 kill ด้วยครับ
ใช่แล้วครับผมโรนัสไมค์ผมไปได้ทางด้านเจเยอร์อีกหนึ่งเอาแล้วฮะเหลือกลูคนสุดท้ายด้านดักแมนครับโบสโมกกันไว้ครับแปะไปด้านหน้าปิดวิสัยทัศน์กันไว้ก่อนทางด้านกรูก็ต้องตัดสินใจให้ดีนะฮะโอ้โหคือดักแมนคนเดียวมาค้ำไว้ครับ
อุ้ยแสงเข้าหน้า
โอ้แล้วยิง นี่ยังไม่ได้ใส่แว่นกรองแสงหรือเปล่า
ใช่ครับผมแสงก็เลยเข้าตาแบบเต็มๆนะฮะโอ
โอ้ ถูกต้องโอ้แสบไม่ไหว้โอ้
แต่ไม่เป็นไรไม่ได้โดนยิงในตอนนี้อักกลูมจะทำยังไงต่อครับตอนนี้ 3-1 ครับเป็นอะไรที่เล่นลำบากมากๆเพราะเขารู้จุดแล้วด้วยเจคอบพยายามที่จะโผล่ออกจากวงมาดูส่วนดักแมนพยายามยื้อไว้เอาละสิ
ใช่
สวย
เห็นปุ๊บปิดปั๊บทันทีเลยครับ
เอ
Made in Thailand เปิดวัน
๊ เอ๊ เอ๊